Let's go.
สำหรับใครนะครับที่ยังมีข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะนะครับสมัครเรียนกับกศนเนี่ยนะครับมันมีค่าสมัครจริงไหมนะครับหรือถ้ามีมันต้องใช้ค่าสมัครเท่าไหร่และถ้ามีจะต้องเสียอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาตอบแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังสงสัยอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ผมมิสเตอร์พีเคนะครับ กับรายการรอบรู้การศึกษากับกศนนะครับ ทุกๆวัน ผมจะมีคลิปแบบนี้นะครับ ความรู้และก็สาระดีๆแบบนี้มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษานะครับ หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันเรื่อง ไอ ซี ที นะครับ ปนเปกันไปนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่ามีคนสอบถามผมเข้ามาเยอะมากนะครับ ในคำถามนี้ซึ่งเป็นคำถามที่ผมบอกได้เลยว่า อ่า เป็นคำถามที่ยอดฮิตเลยนะครับ ในเรื่องของทักเข้ามาส่วนตัวเนาะ ก็คือคำว่า สมัครเรียนกศนเนี่ย ที่จริงแล้วมันได้ใช้เงินไหมนะครับ ขอตอบอีกครั้งหนึ่งแบบชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ได้จ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะว่าหน่วยงานของเรานะครับ เป็นหน่วยงานของรัฐบาลนะครับ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับ มีนโยบายในเรื่องของการเรียนฟรีนะครับ ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงม.ต้น หรือว่าภาคบังคับ สิบห้า ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะไปสมัครที่การศึกษา แต่เขาก็มีให้เสียค่านั้นค่านี้ อันนี้ต้องไปถามทางสถานศึกษานะครับว่าค่าที่เราเสียไปเนี่ยนะครับ เป็นค่าอะไร แล้วก็มีใบเสร็จอะไรให้เราไหมนะครับทีนี้มันก็จะมีในกรณีที่เรานะครับต้องเสียเนี่ยก็จะมีแค่การเสียเงินถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปก็คือไปถ่ายที่ร้านนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกศนนะครับ ต้องไปถ่ายที่ร้าน ส่วนเอกสารหลักฐานนะครับ เตรียมมาให้ครบนะครับ ถ้าเราเตรียมมานะครับ อ่า เตรียมมาเองจากบ้าน เราก็จะมีเอกสารครบ แล้วก็ไปยื่นให้กับครูกรอกใบสมัครอะไรทุกอย่างครบ เราก็ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ แต่ในกรณีที่เราเอาแต่ตัวจริงมา แต่มาให้ทางสถานศึกษานะครับ เขาถ่ายเอกสารให้เนี่ย เขาอาจจะคิด อ่า แผ่นละหนึ่งบาท สองบาท อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของสถานที่รับสมัครนะครับ แต่ถ้าเรามีเอกสารหลักฐานครบนะครับ รูปถ่ายครบนะครับ ตามที่เขาต้องการละ เราก็ไม่ต้องมีค่าสมัครแม้แต่บาทเดียวนะครับ อันนี้ก็หลายๆคนสอบถามก็มาเยอะมากนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่า อ๋อ ฉันไปสมัครฉันเสียหนึ่งร้อยอ่าฉันไปผมไปสมัครตรงนี้ผมเสียร้อยห้าสิบอ่าผมไปตรงนี้อ่าพาหลานตรงนี้ไปสามร้อยอย่างเงี้ยมันก็ต้องให้สถานศึกษาเนี่ยนะครับชี้แจงให้กับนักศึกษา ว่า สิ่งที่เรานะครับเก็บไปเนี่ยเราเอาไปทำอะไรเอาไปทำนุบำรุงนะครับ สมมุติว่าศูนย์การเรียนเราอยู่ในวัดอะไรเงี้ยเราก็ไปช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดอะไรเงี้ยก็ต้องอธิบายให้กับเขาฟังนะครับแต่ถ้าเราเก็บโดยที่ไม่มีใบเสร็จหรือว่าเก็บไม่มีหลักฐานอะไรเงี้ยนะครับมันจะเป็นส่อแววทุจริตทางการศึกษาเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ขอมาตอบคำที่ทุกท่าน สอบถามเข้ามายอดฮิตนะครับในเรื่องของ สมัครเรียนกศนที่จริงแล้วเสียค่าสมัครหรือไม่นะครับก็คำตอบนะครับก็คือไม่มีค่าสมัครแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ความรู้แล้วก็สาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามช่องของผมไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับใครที่รับชมอยู่ทางช่องทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ผมก็จะนำความรู้เกี่ยวข้องกับพวกนี้นะครับมาบอกทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรสามารถทักสอบถามแชทส่วนตัวได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอนำมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ บาย
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.